ข้าวผัดแฮมสไตล์ไทย อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลก สวัสดีครับ วันนี้หมีซีดมาแชร์เมนูข้าวผัดแฮมสไตล์ไทยๆนะครับ ผัดยังไงให้มีรสแซ่บอร่อย ไม่เลี่ยนไม่จืดชืดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะ วัตถุดิบของเราก็จะมีแฮมหั่นนะครับ มีพริกแดง พริกเขียวหั่น มีไข่ไก่ มีหอมหัวใหญ่หั่นนะครับ นี่ วัตถุดิบหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นวัตถุดิบง่ายๆที่หาได้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีพริกมีหอมใหญ่ติดตู้เย็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้วันนี้เราใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับ มีข้าวสวยนะครับ เป็นข้าวที่ผมเพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอามาผัดกันนะครับ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ เล็กน้อยพอ จากนั้นก็ใส่หอมใหญ่หั่นลงไปครับ และทำการผัดคั่วหอมใหญ่ไปกับกระทะแล้วก็น้ำมันแบบนี้เลยนะครับ ตัวหอมใหญ่เนี่ยเขาจะสุกช้านิดนึงนะ เราก็เลยต้องใส่ลงไปก่อนนะครับ โห จะบอกว่าผมเนี่ยชอบกลิ่นของหอมใหญ่มากๆเลยนะครับ เวลาเอาไปคั่วกับกระทะเนี่ยมันมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะ ตอนนี้หอมของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ตอกไข่ไก่ใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็เอามาเทใส่กระทะแบบนี้เลย หรือว่าใครที่ต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็สามารถตอกใส่กระทะไปได้เลยนะ จากนั้นให้ใส่ข้าวสวยลงไปครับ นี่เลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะบอกว่าสีของไข่มันจะมีความเกรียมๆหน่อยนะครับ มันทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยหอมน่ากินนะครับ แต่ว่าก็ระวังไหม้ด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ มีสูตรข้าวผัดแฮมอร่อยๆเนี่ยสามารถเอามาแชร์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ เผื่อมีคนเข้ามาอ่านในคอมเมนต์เนี่ยจะได้เป็นการแบ่งปันสูตรอาหารอร่อยๆกันนะครับ เดี๋ยวทำการปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ และน้ำปลาครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวผัด และใส่แฮมหั่นลงไปครับ ตามด้วยพริกหั่นครับ วันนี้ผมใช้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเลย เพื่อเพิ่มสีสันให้กับข้าวผัดของเรานะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เมื่อใส่น้ำปลาลงไปเนี่ย กลิ่นของข้าวผัดเนี่ยหอมเตะจมูกขึ้นมาเลยนะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ นี่หน้าตาน่ากินนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการทอดไข่เจียวนะครับ เราจะกินคู่กับไข่เจียวนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนก็เทไข่ไก่เนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะครับ เป็นไข่ไก่ที่ผมตีไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นการเจียวไข่แบบง่ายๆนะครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้ก็น่ากินอร่อยแล้วนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูข้าวผัดแฮมสไตล์ไทยๆ เสิร์ฟคู่กับไข่เจียวแบบน้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed กับช่วงคนชอบไข่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ